สวัสดีครับ <coughs> ผมเจ้าวาซาบินะครับ เดี๋ยววันนี้พามา ตีหลอดวาล์วนะครับ ตีหลอดวาล์วนะครับ เปลี่ยนหลอดวาล์วนะครับ เปลี่ยนหลอดวาล์ว แล้วก็เปลี่ยนวาล์วหนึ่งตัวเป็นวาล์วไอเสียนะครับส่วนวาล์วไอดีก็สึกนิดหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยว ให้ใช้งานไปก่อนนะครับ เพราะว่าประหยัดงบให้ด้วยนะครับ ก็ยังดูยังพอใช้ได้นะครับ ดู รอยสึกรอยก้านวาล์วนะครับ ไม่มีปัญหาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตีหลอดวาล์วก่อนนะครับ ก็ใส่ตัวตีหลอดวาล์วนะครับ ตีออกดีเสียตีออกมาเลยนะครับแหวนรอง ตีออกก็ได้อัดออกก็ได้นะครับตีออกก็ได้อัดออกก็ดีแล้วแต่สะดวกนะครับ สะดวกตีนะผมนะ ครับอ่าเอามาละ อ่านี่จะไปไวๆเลยให้ดู กันเร็วๆนะครับการทำงานของผมว่า รวดเร็วแรงทะลุนรกแค่ไหนนะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงขอหาตัว ตีหลอดเข้าก่อนนะ ไอ้ตัวตีหลอดเข้าผมยังไง นี่ ปึ๊บ อุ้ย จุ่มมาซะเยอะเลย เปื้อนมือหมด ปึ๊บ อ่า นี่ มีคนโทรมานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงตีหลอดให้เสร็จก่อน แล้วก็วัดระยะหลังหลอดปึ๊บ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ อ่ามาตีหลอดเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไป reamer หลอดวาล์วนะครับ ต่อไป reamer นะครับ reamer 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 ก็เหมือนเดิมเลยครับไล่ที่ระเบิดนะครับ ก็เริ่มที่ สี่จุดเก้าหก ก่อนนะครับ reamer ก็แนะนำใช้ดอกคมๆนะครับ เป็นดอกใหม่ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่า เวลาริมจะได้กลม กลมเรียบเนียนแล้วก็ตรงนะครับหัวกลางท้ายเสมอกันแล้วก็ ไม่เป็นคลื่นไม่เป็นเส้นนะครับแล้วก็ ริมง่าย ของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ส่วนมากจบที่ ไอเสียอยู่ที่ สี่ สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับส่วน ไอ ดี อยู่ที่ สี่จุดเก้าแปด อันนี้วาล์ว ไอ ดี เป็นวาล์วเก่าไปแล้วนะครับก็ อาจจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ด อ่า สี่จุดเก้าหก เราริมไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็ใส่ดูก็ได้นี่ นี่ก็ยังไม่ลงนะครับ มา เดี๋ยวไปเริ่มที่ สี่จุดเก้าเจ็ด กันเลยริม สี่จุดเก้าเจ็ด ต่อ หลอดน้ำมัน reamer ต้องใส่น้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำมันเครื่องชโลมไหม ไม่ต้องนะครับเพราะว่ามีน้ำมันออกมาอยู่แล้ว แต่ทองเหลืองต้องใส่นะครับหลอดทองเหลืองอันนี้ได้แล้วนะครับไอเสีย ไอดีก็ลองดู เผื่อได้ ไม่ได้นะครับยังยังนั่นอยู่นะครับ เนื้อวาล์วยังดีอยู่ ก็ไปที่ สี่จุดเก้าแปด กันเลย เรียบร้อย นี่น่าจะได้แล้วนะครับ เก็บเลย ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ อ่ายังจะมีติดติดขัดขัดอยู่นะครับเนื่องจากอ่า ยังใหม่อยู่นะครับยังใหม่ ยังยังมีเศษฝุ่นนะครับ ไอเสียก็จะลื่นๆปล่อยตกนี้นะครับอย่าให้มันแน่นนะครับเดี๋ยวหลอดล็อกนะครับ ไอเสียไอเสียไม่ไม่ควรนะครับต่อให้หลวมนิดนึงก็ยังไม่ควร โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับในการเปลี่ยนหลอดนะครับ เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นปาดาไปแล้วนะครับไป let's go ชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าไปทำอะไรก็รอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมยาววาซาบิ สวัสดีครับ